พระผงมีแต่ให้ใจเมตตาดังแผ่นฟ้าฉโลมจิตมิิรทั้งพ้องดุดดังร่มโพย่มใสทองสิทธิเนืองน้องได้พึงพาอาศัยกันเทพพระเจ้าเขาคิจะกูดองค์สุดท้าย เป็นศับซีแห่งเมืองจันทร์ตันาเป็นซัีจช่ไหมไมงเป็นศับสีแห่งเมืองเมืองไม่ใช่อาจารย์ครับครับจุงตกินปรับมวดมัว สงาสีองค์หลวงปู่มากด้วยบุญบารมีเป็นศักดิ์สีแห่งเมืองจันท์ตำนานชองพระคงมีแต่ให้ใจเมตตา ดังแผ่นฟ้าฉลมจิตมิดทั้งพ้องดุดดังร่มโพ่ร่มใสทองสิทธิเนืองน้องได้พึ่งพาอาศัยกันเทพเจ้าเขาคิดจะกูดองค์สุดท้าย Yeah. Uh -oh.